นกครับผม ไหนล่ะ เอ้ย ยังบ่ล่ะครับ ยังบ่ล่ะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ออกจากกรงแล้วออกจากกล่องนะครับ เจ้า CCI นะครับ ตัวนี้ CCI นำเข้าจากมาเลเซียครับ มาเลร้อยนะครับ นกโตนะครับนำเข้ามาครับ เพิ่งฮอดเมื่อกี้ครับ แกะกล่องเมื่อกี้เลยนะครับ ดูอาการครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่า จะมีปากมีเสียงบ่นะครับ แต่นกก็ถือว่านิ่งนะครับ นิ่งประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิ่งจับได้บายได้นะครับ แค่ยังบ่คุ้นคนนะครับ หรือว่ามันเมื่อยก็บ่จักนะครับ มันบ่นิ่งอ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับ ฝากติดตามนะครับ เจ้า CCI ครับตัวนี้ เจ้า CCI นะครับนกต่อตัวใหม่ครับ ขึ้นแขวนแป๊บเดียวคันเลยนะครับ ออกจากกล้องบ่ถึงสามนาทีครับ เอาขึ้นแขวน เริ่มมีเสียงนะครับ ถือว่าอาการดีนะครับ นี่นะครับ ยังใหม่ๆนะครับ อาจจะยัง ระแวงนะครับ สิ่งรอบข้างอยู่ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้า CCI ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านคือเก่าครับ ช่วงนี้ผมก็ หายหน้าหายตาเนาะครับ บ่ได้ลงคลิปบ่ได้หยังครับ งานหลายครับผม กับนกต่อบ่ทันมีนะครับ มื้อนี้ก็ ว่าจะลงคลิปนี่แหละครับ คลิปตอนไปรับนกกับคลิป เอานกไปลองเบิ่งนะครับ หลักแรก หลังจากที่มาจากประเทศมาเลเซียนะครับ มาจากมาเลเซียตัวนี้ ก็มาได้หลายมือแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปนะครับ มันบ่ได้ยามตัดนะครับ มาได้หลายมือพอสมควรแล้ว เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งมื้อนี้แหละครับ ว่ามันจะเป็นแบบใดประมาณใดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นกตัวนี้ นกใหม่ครับ เป็นนกใหม่ นกฝึกครับ นำเข้ามาก็ ถือว่าแพงพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ตั้งชื่อว่า CCI นะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อว่า CCI เดี๋ยวฝากอาจารย์ทุกท่านติดตามเบิ่งนำเด้อครับ นกตัวนี้ฝากเนื้อฝากตัวนำครับ เป็นนกฝึกนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าเล่น ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะครับ ฝากติดตามนะครับ อ่ะ ผมสิมีคลิปให้เบิ่งจากนี้แหละครับ คลิปลงดินนั้นในอัน ไทยหลักแรกนะครับ ก็ตัดมา สั้นๆครับ ก็หึงอยู่ดอก แต่ว่าตัด ตัดแต่ไฮไลท์มัน คิดว่างาม คิดว่าดี มาให้เบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป จับเฉลยลายเฉลยจังสิตามมาทีหลังนะครับ ให้ว่างกว่านี้ซะก่อนนะครับ ฝากติดตามนะครับ เจ้า CCI ครับ ไปเบิ่งคลิปกันเลยครับผม